นี่ผมจะ test เอส ดับเบิลยู อาร์ ของเครื่องแดงให้ ทูนายอินเดียออสการ์กอฟดูนะครับ อยู่ที่ช่องกลางคือช่อง สี่สิบ นะครับ อันนี้เดี๋ยวผม calibrate ให้ดูก่อน high สุดตัว calibrate นะครับ เอ ดับเบิลยู อาร์ กระดิกนิดเดียวนะครับ ดูใกล้ๆกระดิกนิดเดียวนะครับ ประมาณเกือบ หนึ่งจุดหนึ่ง ที่ความถี่กลาง สี่สิบ ทั้งหมด แปดสิบ ช่องนะครับผม power วัตต์ วัตต์ สามสิบ วัตต์ เกือบ สามสิบห้า สามสิบ วัตต์ เครื่อง เอ ดี ไอ Commando และเดี๋ยวไปดูสายการนะครับ สายนำผมต่อ อาร์ จี แปด ยาว ยี่สิบ เมตร งานต่อปั๊บวนในบ้าน โน่นครับ สายอากาศนะครับ บลูเบิร์ด เอนเทนน่า สองสี่ห้า เมกะเฮิรตซ์ นี่นะครับ ครับ ตัว U แล้วผมไม่มีให้ไป หาเข็มขัดรัดเอานะครับ ความยาวประมาณ สาม เมตรนะครับ โอเคนะครับ เอ ดับเบิลยู อาร์ ของเครื่องแดง ดูอีกสักรอบหนึ่ง calibrate เป๊ะ แล้วก็วัดวัตต์นะครับ ปั๊บ ตึ๊บ เด็กนิดเดียวนะครับ ครึ่งของ หนึ่งจุดหนึ่ง ที่ช่อง สี่สิบ เดี๋ยวไปดูช่อง แปดสิบ กันนะครับ ช่อง แปดสิบ ปั๊บ ช่อง แปดสิบ นะครับ แปดสิบ หนึ่งจุดหนึ่ง ช่องกลางกระดิกนิดหนึ่ง แปดสิบ หนึ่งจุดหนึ่ง ทีนี้ไปดูที่ช่องหนึ่ง ช่องหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งครึ่งกับจุดสอง แบนขึ้นขยับบนนิดนิดนึง ถือว่าโอเค ลอง calibrate ใหม่ทีหนึ่ง ไม่เหลื่อมสเกลเท่าไหร่ นี่ที่ช่องหนึ่ง นี่ที่ช่องแปดสิบ และนี่ที่ช่องกลางช่อง สี่สิบ โอเคครับ ผ่าน บลูเบิร์ด เอนเทนน่า สองสี่ห้า เมกะเฮิรตซ์ครับ เหมือนเดิม เห็นน็อตตรงนี้ น็อตตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ อยู่ตรงนี้ ล็อก ล็อกหางปลา ขอพลอยนะ <laughs> ใช้เท้าช่วยหน่อย มือไม่ว่าง นี่ครับพยุงคอย ตรงนี้เวลาใช้จริงก็เทปละลายพันทับนะครับ อันนี้คอยมันครับ พันที่แกน สิบ ดี เอฟ บี ครับ ครับ ขั้วเป็น ขั้วเปียว สองห้าเก้า พันคอย ตอนนี้ที่จะล็อกขาคอยด้วยเกลียวตัวเล็กเนี่ย ตัวนี้จะใส่ อาร์ จี แปด กับ อาร์ จี ห้าแปด ได้ ข้างในไม่มีอะไรเป็นเส้นลวด ความยาว วิบล่างที่ อ่า เอาลืมซะแล้วทำเอง <laughs> นี่คอยกลางตรงนี้ สิบสี่ รอบ วิบบน เจ็ดสิบสาม แปดสิบสี่ มั้ง อันนี้ คอยท่อนสอง นี่ผมต่อไว้ ปุ๊บ โอเค เป็นเส้นลวดนะครับ ไม่มีอะไรมาก ใช่ในมัน ออกแบบคอยขึ้นมาเอง ไม่ได้เลียนแบบใครเลยนะเนี่ย โครงสร้างอะไรต่างๆ แล้วก็ตรงนี้ก็กาวเพนผมอัดไว้นะ ตอกอัดไว้มันหมุนไม่ได้ ผมกำลังไปสั่งปีเนียมไว้สตาร์ฟเกลียวขันเป็นถอดได้ ตรงนี้ตัวนี้ไม่ได้สตาร์ฟเกลียวเหมือนตัวดำเพราะว่า มันสตาร์ฟไม่ได้ เพราะว่า คันเบ็ดมันเสียบไว้ใน เดี๋ยวผมจะถอดตรงนี้ออกเก็บ แล้วก็หด คันเบ็ดจะเบามากครับ ครับผมโอเคนะครับ